ເຜົ່າຕອງເຫຼືອງ ຫຼືວ່າຄົນປ່າທີ່ວ່າເນາະ ອາໄສຢູ່ນະປ່າສະຫງວນແຫ່ງຊາດນ້ຳປຸຍ ເຊິ່ງປັດຈຸບັນເຂົາເຈົ້າໄດ້ມານຳມາຈັດສະແດງຢູ່ທີ່ບຸນກອງເຂົ້າໃຫຍ່ ອັນນີ້ກໍແມ່ນຈຳນວນໜຶ່ງເນາະ ເຜົ່າຕອງເຫຼືອງເຂົາເອີ້ນນະ
มันแน่ ปอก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 ว่าไปไอ้ขึ้นวัดบ่มาอยู่บ้านพุ่นเนี่ย
ถึงวันเราบ่มา
ทีนี้เว้าภาษาลาวได้หมดแล้วเนาะ
นี่ผู้นี้เสียงดีผู้นี้เสียงดีเนี่ยผู้นั้นก็เว้าได้ที่นี่
ฮู้คือกันแหน่
นั่นเจ้าเว้าได้บ่เจ้าน่ะ เข้าใจบ่ ซื้อหยังเจ้าน่ะ ฮะ
บอกแม่
ซื้อหยัง
อ้ายหรอก ว่าที่เธอถามก็ถาม
ซื้อหยัง
เดี๋ยวก็มีบริจาคเขาก็มันหูซื้อหยัง
ฮู้บ่ เออ เจ้าได้ซื้อหยังเจ้าน่ะ
เฮานี่ชื่อคุณ
คูณ
เออ
แล้วผู้นี้เด้
อันนี้นาง
นางผู้นั้นเด้ บ่ฮู้นี่เจ้าฮู้ชื่อเราบ่ บ่ฮู้
บักเซน
แสน เออ เราบ่ฮู้คำลาวดีเนาะ
ฮู้คือกัน
บ่อนเฮือนเขาเจ้าอาศัยจะเป็นตองหาตองเลี้ยงละยายบ่อนนะ เขาเจ้าเอามาโซ่ที่จริงได้ไปนำเอาอยู่ป่าพุ่นแหละเนาะ มาเพื่อมาหาผู้คนไปเบิ่งนะ เป็นชนเผ่าเดียวที่ว่าบ่ขึ้นกับ เนี่ยเนาะ เขาเจ้าอยู่เป็นกลุ่มนี่ อันนี้ตองเรื่อง ตองเริ่มเรื่องเขาเจ้าก็เริ่มมื้อสิเมื่อแล้วติ ตองเรื่องเป็นคนป่าเนาะ อยู่แถวน้ำปุย สังเกตเบิ่งเฮือนอ้อมข้างบริเวณนี้จะเป็นตองเรื่อง เดี๋ยวนี้ค่อนข้างว่าได้นุ่งเครื่องดีแล้วก็มีผ้าห่มแล้ว ซื้อจังห้ามบ่ได้บ่ กินบ่ขนมน่ะ กินนมบ่ บ่ฮู้เลย เจ้าก็บ่ได้เนี่ย อ้าว มานั่งนำเข้าคือว่าแม่นสลก ก็จะว่าเราได้เบิดทุกคนติ
อันนี้ก็เป็นคือการเอาเพื่อน
แม่นเลย เราได้ความเราได้ล่าเนาะ เจ้าก็ได้เนาะ ได้บ่ เข้าใจบ่ ซื้อหยังเจ้าน่ะ ฮะ ซื้อหยังเกาะ ซื้อเจ้านะ ซื้อนะ มีซื้อบ่ ซื้อหยัง ซื้อลุนแล้วผู้นั้นเด้
อินไทย
ฮะ
อินไทย
ไทย
ซื้ออินไทย
อินไทยอ๋อ ลูกพ่อสองคนเนี่ยลูกผู้ใด
นี่ลูกนี่ คนนั้นลูก
คนละลูกเนาะ จักปีแล้วผู้น้อยนะ บ่ฮู้นี่
เขาบ่ได้หนังสือเขาบ่ฮู้ว่าจักปีจักเดือน
บ่ได้จดไว้เด้อเนาะบ่ได้นับไว้เนาะ บ่ฮู้อายุ ประมาณนี้ นี่เนาะ ลักษณะแห่งก็จะเป็นแนวนี้ เอามาไว้กันแล้วก็มาตองใช่ จักคนทั้งหมดเขาเจ้าอยู่ในป่ามีบ่
นี่
ไล่บ่
ไล่อยู่
เดี๋ยวนี้อยู่เขตบ้านนั่นคนนึงเขตบ้านใด
เขตนานักกองเนาะ
นักกอง
นักกองน้ำพื้น มานา
นักกอง
น้ำยิ้ม
น้ำยิ้ม
น้ำยิ้มกับมา แม่นบ่
แล้วยังเฮ็ดคือเก่าแล้วต้องเรื่องขยายคือเก่าอยู่เนี่ยนะ
อยู่ที่เป็นนี่แหละ
บ่หรอกเรื่องขยายจะโดนบ่ยายนะหรือว่าอยู่บนเก่าเลย
ต้องเลี้ยงละใหญ่แม่นบ่ อยู่บ้านนะ
เรื่องนี้ก็คาดเมื่อแต่ก็ไง
ถ้ามันคาดเต็มก่อน
คาดเต็ม ไง
แห้งนะจนแห้ง
ซ้ำนี่ยายบ่ได้เนาะซ้ำนี่เนาะ
ซ้ำนี่ยังสะได้อยู่ ถ้ามันแห้งแล้วนี่จึงย้ายเนาะ
อันแห้งคือแบบอันนี้นี่ย้าย
ยายไปไกลบ่ยายนะ
ยายก็ไปไกล
ไปไกลเจอไปเลย ไปไกลแต่ตังปลูกไม้เต็มเลย
เราไปหากิน หากินยังมัน
ไปหามันกับอัน
ปู
ปูปลายอดบุญไว้
มันไหว
แล้วก็เห็นยอดบุญหลายแล้วก็ตัดแล้วก็เสื้อติเป้าหันมาเปลี่ยนเอาบ้านนี้เนี่ยบ้านนี้ได้เข้าได้ยาชุบได้ถึงว่าหันแล้วก็ไป
ไป
แคน เนาะ แคนนะว่าน่ะเนาะซาดเนาะ บ่ซาดพะโลเลยเนอะ
เฮ็ดให้บ่ให้เฮ็ด
บ่เห็นเลย
บ่เฮ็ดให้
บ่เฮ็ดให้
เอาซาดมาโลแบกอ้อมบ้านจะเจ้าเขาได้เจ้าหลายมันวันนี้กูตักเขาสร้างถ้วยพ่อแล้วบอกโอ้มาแล้วมารถเปะ กูนั่นก็บอกเอาว่ามันเจ้าหลายเนาะ มันนั่นแหละกูตักขาสามคนซ้ำมีพ่อแล้วบอกโอ้พอแล้วพอแล้วรถเปะ
ก็สิมีนั่นๆเนาะคุณผู้ชมเอากะสิได้ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้คือเผ่าตองเรื่องเป็นสุเผ่าที่ว่าจะเป็นคนป่าอาศัยแบบธรรมชาติอยู่